DKK สื่อกลางบ้านและที่ดิน เราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ผู้ขาย ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง รายละเอียดลงไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ บ้านเดี่ยว สอง ชั้น ในหมู่บ้านแลนด์แอนด์เฮ้าส์ พาร์คโคราช บนพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร กว้างขวางกันเลยนะครับ ภายในบ้านประกอบด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ หนึ่ง ห้องครัว และลานซักล้าง จอดรถได้ สอง คัน มีพื้นที่ว่างเปล่าบริเวณบ้านสามารถสร้างบ้านเพิ่มได้อีกหนึ่งหลังเลยนะครับ และพื้นที่หน้าบ้านกว้างมากจอดรถได้ สี่ถึงห้า คัน สิ่งอำนวยความสะดวกในหมู่บ้าน มีคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำกลางแจ้ง สวนส่วนกลางกว้างมากนะครับ มีหลายจุดด้วย ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบคีย์การ์ดเข้าออกหมู่บ้าน ภายในบ้านสวยมากๆนะครับ ตามมาตรฐาน Land and House พิกัดตั้งอยู่หมู่บ้าน Land and House พาร์คโคราช ถนนนครราชสีมา ปักธงชัย ตำบลหนองจะบก อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ใกล้วิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ใกล้สวนสัตว์ ใกล้โรงพยาบาลวิทยาลัยสุรนารี ใกล้โรงพยาบาลลิฟ ลิฟวิ่ง ใกล้สนาม แปดสิบ พรรษา ท่านเจ้าของเปิดขายในราคา ห้าล้านหกแสนบาทเท่านั้นนะครับ กับหมู่บ้าน แลนด์แอนด์เฮ้าส์ มาตรฐานดีมากครับ เพื่อประโยชน์ของท่านไปชมสถานที่จริง ติดต่อกับผู้ขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด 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 ห้า แปด เก้า DKK เพียงสื่อกลาง ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเท่านั้นนะครับ นัดกับผู้ขายได้ล่วงหน้า เพื่อเข้าชมสถานที่จริง สนใจลงโฆษณาบ้านและที่ดินทักแอดมินมาได้นะครับ ก่อนจากกันฝากพี่ๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ DKK ขอขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ